สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมีเมนูโปรดของผมอีกเมนูหนึ่งนะครับเป็นเมนูกับข้าวเมนูกับแกล้มก็ได้นะครับก็คือยำหมึกนะครับแต่วันนี้ผมมีหมึกแล้วก็กุ้งด้วยนะครับที่ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเลยที่อยากกินง่ายมากก็คือ สายบัวนะครับที่เขาลอกมาแล้วซื้อที่ตลาด10 บาทนะแล้วก็มาตัดเป็นบ้างๆนะครับหมึกอะไรผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับผมไม่ได้ให้แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับอันนี้ขณะที่เรากำลังรอน้ำเดือดอยู่นะครับเราก็ทำน้ำ จิ้มกันก่อนนะครับใส่ชูรสลงไปนะครับนี่น้ำตาล ต่อด้วยน้ำปลานะครับ อันนี้ผมยำใส่น้ำปลาร้านะครับใส่น้ำปลาร้าเข้าไป แล้วก็น้ำมะนาวที่เราบีบสดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ขัดเสร็จแล้วก็คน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 เลยคนเลยกันเข้าไปนะครับ ก็ได้แล้วนะครับเรียบร้อยหมึกที่เราล้างแล้วก็กุ้งแล้วก็ลอกออกมาเรียบร้อยแล้วแกะเรียบร้อยแล้วก็มาทำการต้มนะครับเพื่อให้มันสุกนะครับ แต่การต้มของผมนะครับกุ้งผมต้องการให้มันสุกแค่ นิดเดียวนะครับเหมือนโดนน้ำร้อนนิดเดียวก็เอาขึ้นเลยนะครับเพราะว่าไม่อยากให้มันตัวหดนะครับผมก็เอาขึ้นก่อนในขณะที่ปลาหมึกเราก็ต้องปล่อยให้มันสุกต่อไป ขณะที่เราหมึกสุกอยู่นะครับเราก็ทำน้ำยำกันผักต่างๆนะครับที่เรามาผักที่เป็นแต่ยำมีมะเขือเทศนะครับมีผักมีหอมมี แล้วก็มี สายบัวนะครับแล้วก็มาใส่คนๆเข้ากันเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเราก็หมึกสุกแล้วเราก็ตักลงมาเลย แล้วก็ใส่อะไรครับเข้าไปใส่กุ้งใส่อะไรไปเราจะเทน้ำยำราดเอานะครับอันนี้ เสร็จแล้วเราก็บั้งเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นท่อนให้พอดีกินง่ายขึ้นนะครับ เรียบร้อยนะเสร็จแล้วผมก็มีมาม่าด้วยนะครับเส้นมาม่าด้วยเอามันลงใส่นะครับมีจะได้กินหลากหลายหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาน้ำยำที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับคลุกกันเรียบร้อยแล้วเอามาเทราดเลยนะครับท่านผู้ชม นะหรือว่าวิธีการอีกวิธีการหนึ่งนะครับเราก็เอาพวกหมึกพวกกุ้งลงไปแล้วคลุกเคล้าแล้วก็มาเทอีกแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่วันนี้ผมใช้วิธีการเอาราดใส่เอาเองตักราดลงไปเลยช้ำๆนะครับทำแบบโอ้โหเยอะมากนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็มาชิมกันนะครับเริ่มจากกุ้งเลยผมก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยคราวนี้ เส้นนะครับมาม่า สายบัวนะครับ นี่เลยหมึกนะครับ ที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับแล้วก็มาทำกินผักกินอะไรไปด้วยนะครับเพิ่มอาหาร สารอาหารเยอะๆนะครับ บอกได้นะครับท่านผู้ชมอร่อยมากนะครับมีผักมีแตงกวานะครับ บอกได้คำเดียวว่าอร่อยลองไปทำชิมดูกินกันดูนะครับที่บ้านนะครับท่านผู้ชม